สิระซัดเดือดพวกรู้ดีเต้าข่าวเสี้ยมให้คนแตกแยก เหมือนกับนอนอยู่ในห้องบิ๊กป้อม ยืนยันสสในพรรคยังรักกันดี นายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีกระแสข่าวความขัดแย้งภายในพรรคขณะนี้ว่าสสในพรรคยังมีความกลมเกลียวการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรแยกแยะโดยชัดเจน คือเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองและเสียงในสภาก็ยังคงเดิม เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเท่านั้น ตำแหน่งรัฐมนตรีไม่เกี่ยวข้องกับสสเพราะไม่มีผลกระทบเกี่ยวข้องกันสสก็ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านไป ตนคิดว่าคนที่พูดไม่น่าจะอยู่ในพรรคพลังประชารัฐน่าจะเป็นพวกเสี้ยมที่อยากเห็นในสิ่งที่ตัวเองคิดวันนี้คนในพรรคย่อมรู้ดีกว่าคนนอกพรรคว่ายังพร้อมที่จะจับมือไปกันต่อหรือไม่ เห็นบางคนออกมาให้สัมภาษณ์ไม่เห็นจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคพลังประชารัฐรู้ดีทุกเรื่องเอาตัวเองให้รอดดีกว่า บางคนก็เป็นสสพรรคเล็กเที่ยวหน้าจะได้มีโอกาสกลับมาเป็นสสหรือไม่ พอแก้กติกาเลือกตั้งเป็นบัตร2ใบก็ออกมาโวยวายกันเหมือนควายถูกเชือด ก็เพราะคิดว่าต่อไปประชาชนคนไม่เลือกคนเหล่านี้แล้ว และเขาก็จะเลือกคนที่รักพรรคที่ชอบไม่ใช่ได้เป็นสสจากคะแนนตกน้ำ 20,000 ถึง 30,000 คะแนน แล้วดูเอาว่ามีคุณภาพไหมขณะเดียวกันมีกระแสข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคมีอาการเครียดจนนอนไม่หลับ นายสิระระบุว่าคนพวกนี้จะรู้ดีกว่าท่านหัวหน้าพรรคได้อย่างไร เต้าข่าวทั้งนั้นไปอยู่ในห้องนอนของพลเอกประวิตรหรืออย่างไร รู้ดีแต่เรื่องของคนอื่นเรื่องของตัวเองดูบ้างหรือเปล่า ให้กลับไปดูตัวเองบ้าง คนพวกนี้พฤติกรรมใช้ไม่ได้พลเอกประวิตรได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่ลาออกและจะอยู่กับพวกเราเพื่อทำงานให้กับบ้านเมืองและประชาชน สังคมก็รู้ว่าตนสนิทสนมกับท่านหัวหน้าพรรคอย่างไร ย่อมรู้ดีกว่าพวกที่ออกมาพูดพล่อยๆ ตนยืนยันว่าพลเอกประวิตรยังยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ